บรรยากาศตลาดนัด ห้วยกระยุงนะครับ ผู้คนมามากมายแล้วครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับที่ตลาดห้วยกระยุงครับแม่ค้าขายยำ แม่ค้าขายยำครับทุกเมนูยี่สิบบาทนะครับ เอาอันนั้นนะไข่เค็มนะ เออยำไข่เค็มอันนึง มา มีปะล่ะ เออยำไข่เค็มครับมานี้ที่ตลาด ตลาด ตลาดห้วยกระยุงครับตลาด ตลาดนัดมีเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ วันธรรมดาก็เป็นตลาดสดธรรมดาทั่วไปครับวันนี้มา ดูนะครับ บรรยากาศตลาดนัดวันอาทิตย์ที่ห้วยกระยุง มีของขายของกินมากมายครับผู้คนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้มาอุดหนุนแม่ค้าอีกแล้ว อันนี้ยำอะไรเนี่ย
มีแซลมอนปูม้าสุกแล้วก็น้ำ
ของข้าเจ้าบ่ของข้าเจ้าบ่อ๋อของของเขาหน่วยของเรา ที่ ตลาดนัดห้วยกระยงครับวันธรรมดาเขาขายทั่ว อยู่ที่บุงหวายนะครับ ทุกเมนูยี่สิบบาท มาก็ต้อง ถ้าคนเยอะๆก็ต้องมีบัตรคิวแล้วก็กรอกรายการนะครับว่าจะเอาอะไรนะครับ นี่ครับ มาขอเมนูมันมียี่สิบรายยี่สิบสองรายการนะครับ ยี่สิบสองรายการก็ เลือกเอาตามใจชอบว่าต้องการยำอะไร นี่ครับ ยำอร่อยอร่อยแล้วนี่ ยี่สิบบาทเอง ทุกเมนูยี่สิบบาทครับ
จะบ้างเนี่ย ทำไมเอาสมกันเด้อ
ยาวเยอะๆก็เอาสองอย่างสามอย่างรวมกันก็เป็นหกสิบ
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่สิบหกสิบอย่างนี้นะรวมกันหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
กุ้งหอยปูปลารวมกันก็อย่างละยี่สิบรวมกันโอเคนี่ครับทุกอย่างยี่สิบบาท
อันนี้ห้าอย่างค่ะ
โอ้รอคิวครับรอคิว มาทีหลังต้องรอคิวนะครับ ถุงนั้นจักบาทถุงนั้น
ร้อยหนึ่งค่ะ
ถุงนั้นร้อยหนึ่งครับ
อันนี้ลูกค้ารวมหรือแยกถุง
บันทึกรายการกรอกคิวไว้แล้วเลือกเอาตามใจชอบนะครับ อย่างละยี่สิบรวมกันสองอย่างสามอย่างก็ สี่สิบหกสิบบาทนะครับ อยากได้เยอะๆก็ มีหม้ออุ่นหม้อนั่นด้วยนะครับ นี่ครับมีบัตรคิวด้วยนะครับทุกอย่างทุกรายการประมาณ ยี่สิบเอ็ดรายการนะครับ ทุกอย่างยำแซ่บ ยี่สิบบาทครับ อร่อยอร่อยก็ อันนี้อ่ะ สามอย่าง แยกครับ
ได้ หนูว่าจะลองใส่น้ำกะทิอยู่มีลูกค้าที่ว่าเป็น เพื่อนของเจ๊ร้านหมูกระทะแกเป็นคนไทยแกบอกว่าถ้า ไม่รู้ว่าคนอีสานจะกินเหมือนกันไหมเพราะว่าถ้าถ้าคนไทยเขาจะเหยาะน้ำกะทิลง
นี่นะครับ
แล้วมันจะใช่ไหมแม่ หนูก็ว่าจะไปลองกินอยู่ ต้องต้องลองทำกินไม่รู้ว่าลูกค้าเขาจะชอบไหม
ทำกินเองก่อน
ใช่ปกติแก้วเป็นคนชอบกินหอยนางรมวันนั้น ซื้อไปโลนึงกินเกือบหมด เออชอบกินหอยนางรมมาก คิวที่ยี่สิบสามค่ะเสร็จแล้วเด้อ
ยำยำก็มาแม่ค้าแตงโมครับ แม่ค้าบักโม่ครับแดงๆครับเนี่ย
อืม
หน่วยจักบาท ขายเป็นหน่วยบ่ หน่วยหน่วยลูกใหญ่นี่หกสิบบาทครับอันนี้ยี่สามสิบบาท อันนี้มันจะเป็นกระดังว่าแม่นบ่
บ่บ่บ่มันนอนดินซื่อๆมันนอนดินบ่
เอาหน่อยหนึ่งเบิ้ง
แดงแดงคือถูกเลยสวยคือถูก
นี่ครับแม่ค้าแตงโมนะครับ ตลาดนัด วันอาทิตย์ห้วยขยุงครับแม่ค้าแตงโมก็มา
แตงโมจ้า
ดู
เห็นว่าเราเศร้าเลยค่ะ ฮะ ว่าเราเศร้า ว่าเราเศร้าเนี่ย
มันได้หลายปานนี้บ่ มันคืออย่างนี่สบายนั่ง
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนโอ้โหนี่ครับแมงกะพรุนเยอะๆขนาดนี้นะครับ ใส่เครื่องเข้าไปอีกยี่สิบบาทนะครับนี่โอ้โห นี่ครับ ขนาดแมงกะพรุนนะครับ ใส่เครื่องเข้าไปอีก ดูครับ น้ำปลาร้าครับ ใส่เข้าไป นี่ครับคลุกกันคลุกเคล้าเข้าไปนะครับ ยี่สิบบาทเมนูนี้แมงกะพรุน ยี่สิบบาท
ยืนหายเยอะ
นี่ครับ ทุกเมนู ยี่สิบ บาทครับ มาก็ต้องเอาบัตรคิวแล้วก็เลือกเอาแล้วก็เดินชมตลาดแล้วก็อีกรับสินค้าก็ได้ครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์ห้วยขยุงนะครับ มา อุดหนุนแม่ค้าคนสวยที่ตลาดนัดวันอาทิตย์ห้วยขยุงครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ